สวย สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่น Free Fire สายลงหนึ่งสี่ทุกคนนะครับผม คลิปนี้ผมก็จะมาลงสีให้ได้ชมกันนะ จะตึงแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันเลยครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ไปกันเลย เมืองนี้ไม่มีใครลงเลยว่ะ อุ๊ย อะไรแดงๆ ปืนอะไรแดงๆ ซองยาวว่ะ อัพสามเลย ได้อยู่นะ ได้อยู่นะ ได้อยู่นะครับ เมืองนี้ไม่มีคนลงเลยว่ะ สวยก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่เราจะได้ฟาร์ม ขอฟาร์มชิวๆหน่อยละกัน พร้อมบวกบอกแค่นี้แหละ แต่ว่าไม่เห็นใครเลย ขอเจอสัก ตี้หนึ่งก็ยังดี อ้าว โดนหัว โดนหัวหน้าหน้า โดนหัวหน้าหน้า เจ็บหนัก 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 แบบนี้มันต้องอ้อม ไม่รู้มีตัวอื่นมาไหม อ้าว ยังไง ยังไง เอาดิ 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 ขังแบบนี้หรอ เรียบร้อยสวย ล้มหนึ่ง มีตีอื่นมาด้วยเมื่อกี้ นู่นเลย ฮะ โอ้โห อยู่ข้างไอ้วอลโดนเฉย สกิลนี้ ใจเย็น สองตัวนะ เกือบตาย เลือดเหลือสิบเอ็ด โอ้เก็บสามตัว เกินไป
Double kill.
ตึงเกินนะ ซื้อไอวอลหน่อยละกัน โอ้ยสวยซื้อครบชุดเลย อ้าว มีโฮเมอร์บินมา ด้านหน้า เจอละ ไอ้หนุ่ม สองตัวเลย คนละเตียงด้วย อ้าวขังตัวเองด้วย ผมไม่มีระเบิดนะ ถ้ามีคือตายเรียบร้อยเลยอ่ะตัวนี้ เกือบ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  ตีเดียวกันหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะ เรียบร้อยลงมาแบบนี้ไม่ใช่ลง
Quadra kill.
ขึ้นมาแบบนี้ก็โดน เหลือตัวเดียว ตีเดียวกันนะ เอาดิเอาดิ จะมีอีกตัว
Dominating.
ด้านล่าง เรียบร้อยไอ้หนุ่ม
Unstoppable.
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น หลายตัวเลย เต็มไปหมดอ่ะ เสียงรถก็มีโอ้โห วงก็บีบ สวยสุด เมืองนี้มีตัวด้วยวะ อยู่น่าจะอยู่แบบ ตรงนู้นเลย แถวป้อมหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน สิบแปดคนละ ถือว่าเหลือไม่เยอะ นั่น เต็มเลย ด้านล่างก็มี ด้านล่างผมก็มีตัวนะ เห็นละแวบๆเรียบร้อยสวย พ่อหนุ่ม
Rampage.
ไหนวะ อ้าวอ้าวอ้าว มีตัววิ่งเข้าวงว่ะ โดนดักแน่ สวยโดนหัว โดนหัวละหนึ่งเมตร อ้าวตายวงนะ เดี๋ยวเราไปเข้าขอบวงดีกว่า ใจเย็น มีสองตัว ยิงโคตรเจ็บเกือบตาย ดูดิ ยิงเจ็บไป เอาดิ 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 สวนมาสวนกลับ ไม่โกง สองตัวเลย มันไปชุบเพื่อนวะ ยิงได้หรือเปล่าวะ นี่ ชุบเพื่อนเหรอ
Killing spree.
เรียบร้อย สองตัวนะด้านล่าง
Team wipeout.
สวย สงสัยไม่มียาพัน ตรงนั้นหนึ่งตัว ตัวนอกวงเมื่อกี้ โอ้ย เกือบเกือบเกือบ วิ่งเข้าวงมา
Wipeout.
อ่ะเรียบร้อยตาย ไม่รู้ใครตัวไหนตาย สิบคิวตอนนี้เหลือหกคนสุดท้าย โอเค มีที่แอบอยู่ อุ้ย ขอเสียงละกัน ใจเย็นใจเย็น สวย เอาดิ
Killing spree.
โอ้โห นิดเดียว ผมตั้งไอ้วอลไม่ทันว่ะเสียดายจัดสิบเอ็ดคิวนะครับผมเกมนี้ที่สามเดี๋ยวเราไปชมเกมต่อไปกันเลย ฟาร์มไปก่อน แต่ว่าหมวกกับเกราะเราครบแล้วนะ คือแบบหมวกสามหมวกสี่เอ้ย หมวกสามเกราะสี่เอ้ย มา กี่ตัววะ สองตัวเลยวะ
ขอของหน่อย
เรียบร้อย ดาวหนึ่ง เรียบร้อย เก็บไปสอง ชิวชิว
Double kill.
ชิวจัด เกือบตายเหมือนกันนะเลือดเหลือยี่สิบ เกือบเกือบไปเกือบไป เดี๋ยวเราไปล่าคิวกันต่อเลย ของเราครบละ โอ้โห เจอแล้ว ไอวอลเต็มเลย มีเสียง ไหนวะ ไหนตัว จับมันสู้กับโทก้อนพี่ได้ไงเนาะ
Triple kill.
ตายไปดิ โดดใหม่นะโดดใหม่นะ ด้านหน้ามีอีกตัว อยู่ไกลเหมือนกันนะเนี่ย ได้มาละคิวที่สาม ก็ถือว่า เราลงที่แบบคนไม่ค่อยมีด้วยแหละ ที่แบบมันชื่อที่อะไรวะ อู่อะไรสักอย่างอะ โกดังอะไรอะไรสักอย่างอะ คนไม่ค่อยมีเท่าไหร่อะ กระเป๋าสามพี่ขอละกัน โอ้โหเต็มเลย เจอละ โคตรหลายตัว สองตัวได้มั้งสองสามตัวได้มั้ง มีรถมาอีก ด้านหลังสองคัน โดนหัวเจ็บดิ ตกใจนะน่ะ มีรถ เรียบร้อยสวย
Quadra kill.
โดนโดนสี่คิว เกมนี้ได้คิวยากเนาะ กว่าจะได้แต่ละคิวโคตรยากอ่ะ ขวาบนมีอีก เฮ้ย อ้าว มีรถมาจอด ตรงนู้นหรือเปล่าวะ นั่นไง คนเต็มเลย ถอยก่อนถอยก่อนเยอะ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  สองตัวนะ มันเหมือนแบบมีสเต็ปจัดอ่ะตัวนี้ มึงมาตอนไหนเพื่อน สวย ลาดเลย
Dominating. Unstoppable.
ใจเย็น อุ้ย มันจะเอาผมนะน่ะ ถอยก่อนถอยก่อน ถอยตั้งหลักก่อนนะ ไม่ไหวไม่ไหวเยอะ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  เกินไป อ้าว สองตัวเลยว่ะ ไม่ตาย ตรงนี้มีตัวอีก เจ็บเจ็บเจ็บ มีตัว ด้านบน
Wipeout.
สวย หัวลั่น กี่ตัววะหนึ่งตัว มุมเดิม เรียบร้อย
Killing spree.
เรียบร้อย
Killing spree.
สเต็ปเดิมบอกแค่นี้แหละ ดูดิ เอาไปใช้กันได้นะผมสเต็ปนี้ ใครดูแล้วเอาไปใช้ได้เลยนะ เรียบร้อย
Killing spree.
เจาะไอวอลพี่เหรอ สิบคิวไปดิ เหลือสิบเก้าเอ้ยสิบเอ็ดคนละ เหลือไม่เยอะละเหลือไม่เยอะละวงก็เริ่มบีบละ สี่ตัวใน airdrop มีตัวข้างผมด้วยว่ะ โอ้โห เฮ้ย พี่ชายตึงเกิน
Killing spree.
ผมเกือบตายอ่ะ โอ้โหยิงปืนระเบิดเฉยเฉย มันเกินนะ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เหลือไม่กี่ตัวละ เราเห็นในโดรนเมื่อกี้ สามตัวอยู่ด้านหน้าแถวแถวตู้นะ เดี๋ยวเรารอดักวงตรงนี้ละกัน เผื่อจะมี น่าจะมีแน่นอนอ่ะมีตัววิ่งมาแน่นอนอ่ะแต่ไม่รู้ตอนไหนอ่ะดิ แต่ไม่รู้ว่านานหรือเปล่าอ่ะดิ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารอตรงนี้ละกัน หนึ่งตัว เรียบร้อยสวยไปเกือบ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 ตายสองตัวเลยว่ะโอ้โหที่หนึ่งสิบสี่คิวโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฝากกดไลค์กดติดตามให้ถึง เจ็ดพัน ซับด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, yeah, you get what you deserve. Yeah.